ก็ลงเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้คิดอะไร แต่พอตื่นเช้ามาแบบมาเปิด TikTok ดูก็แบบล้านวิวอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบตกใจมากๆ ก็เฮ้ยแบบมันเกิดอะไรขึ้น เรารู้ว่าเราแบบเต็มที่แค่ไหนกับการซ้อมกับการแข่ง อยากจะให้ทุกคนน่ะได้เห็นมุมมองอื่นๆของนักกีฬาบ้าง ถ้าจะให้ใช้คำเรียกก็คือเรียกเฟรมว่าเฟรม เฟรมธนาคารเด็ก เป็นนักกีฬาจักรยานนี่แหละครับ รู้สึกซึ้งใจแล้วก็อยากจะขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะฝากให้เชียร์นักกีฬาไทยทุกๆคนเลยครับ ทุกๆคนเลยจริงๆ
เฟรมเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการทำช่องหน่อยครับทำมากี่ปีแล้วอะไรยังไงมาอย่างไรบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำมาประมาณเกือบๆสามปีละ สองปีกว่าๆละ ทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ทั้ง YouTube Fanpage TikTok ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เริ่มมาจากการที่เมื่อก่อนอะเฟรมชอบดูชาวต่างชาติที่เป็นแบบนักปั่นด้วยกันนี่แหละ ที่เขาเป็นแบบเป็นโปรที่อยู่แบบยุโรปอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบแบบทำ ทำ vlog ทำอะไรตอนที่เขาแบบเดินทางมาแข่งหรือว่าในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับ เฟรมก็ชอบดูมาตลอด แล้วก็ ไม่ไม่เห็นนักปั่นไทยที่จะมีใครทำขึ้นมาอะไรเงี้ย เราก็เก็บความชอบของเราไว้ก่อนจนมีอยู่ ซีเกมที่จะต้องไปที่เวียดนาม แล้วก็ได้ได้พกกล้องไปด้วยตัวหนึ่งเป็น GoPro อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ก็เลยไปถ่ายมา แบบไม่ได้คิดอะไรไปถ่ายเก็บฟุตมา แต่ก็ยังแบบไม่ไม่กล้าลงไม่กล้าอะไรเงี้ย แต่ก็มีพี่สาวเฟรมบอกว่าเออลงเลย แล้วก็ ก็เลยได้แบบว่าโอเค ลงก็ลงก็เลยก็เลยแบบได้เริ่มเปิดช่อง YouTube อะไรขึ้นมาก็ ผลตอบรับก็ดีครับ แล้วก็เลยทำมาเรื่อยๆ มันเป็นความชอบด้วยแหละ แล้วก็มันเหมือนเป็นแบบเป็นงานอดิเรกของเราด้วยครับ
ก่อนมาโอลิมปิกกับหลังกับตอนอยู่โอลิมปิก เหมือนคอนเทนต์จะเปลี่ยนไปจากจากเดิม ครับเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นไง
ก็ ก่อนหน้านี้คอนเทนต์เฟรมก็จะเป็นแบบ ถ้าใน YouTube อ่ะก็จะเป็นแบบคลิปใหญ่เป็นหลักเป็นคลิปแบบสิบห้านาทียี่สิบนาทีเลยอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยแบบมีคลิป short คลิปสั้น ส่วนใน ไอ จี ก็จะเป็นแบบเอ่อคลิปที่แบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่าแบบพาทัวร์หรือแบบพาเที่ยวอะไรเหมือนตอนนี้นะเป็นเป็นคลิปแบบว่า เป็นช็อตตอนปั่น แล้วก็แบบใส่เพลงใส่อะไรเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาโอลิมปิกอ่ะก็เห็นว่าแบบมีมันมีอะไรที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยครับในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วิถีชีวิตที่เราต้องใช้ในหมู่บ้านนักกีฬา ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากนำเสนอตรงนี้ ก็เลยแบบถ่ายไว้ แล้วก็ตัดในสไตล์ของเฟรมเองแล้วก็ลงไป ซึ่งมันก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆครับ
คลิปคลิปแรกที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ดีทำไมคนมันเปรี้ยงเลยอะไรคือคือคลิปอะไรแล้วแล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ก็คงจะเป็นคลิปที่เปิดกล่อง Samsung โทรศัพท์ Samsung ใน TikTok ครับ ก็คือก่อนก็คือคืนนั้นนะก็ก็เอาคลิปนั้นนะมาลงเสียง voice over เข้าไป แล้วก็ลงไปใน TikTok แบบก็ลงเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้คิดอะไร แต่พอตื่นเช้ามาแบบมาเปิด TikTok ดูก็แบบล้านวิวอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบตกใจมากๆก็เฮ้ยแบบมันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็แบบคนฟอลก็เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมากในแบบว่าทุกแพลตฟอร์มเลยจากคลิปนั้น ก็แบบมานั่งอ่านคอมเมนต์ดูก็คือแบบอ๋อเขาแบบว่าเขาสนใจกันเขาแบบ คือก็มีคนเชียร์ให้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะเลย มีคำถามเข้ามาแบบว่า มีที่ซักผ้าไหม มีอะไรบ้าง โรงอาหารเป็นยังไง ใช้ชีวิตยังไง นู่นนี่นั่น เราก็เลยแบบว่าโอเค เราก็ทำคลิปจากคำถามของทุกคนที่แบบมาเม้นต์ในคลิปนี้แหละว่าใครอยากเห็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเริ่มทำคลิปอื่น ๆ ต่อมาเรื่อย ๆ แล้วก็มันก็แบบล้านวิวล้านวิวแบบเกือบทุกคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออดีใจมากครับ
เสียงเสียงตอบรับตอนนี้ลองเอ่อยอดจากเดิมก่อนทำและหลังทำยังไงบ้างครับ
ยอดคน follow ก็เพิ่มขึ้นทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะ ถ้าใน TikTok ตอนแรกอ่ะมันเฟรมอ่ะมีคน follow แค่ สี่พัน คนเอง ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน คนละ แล้วก็อย่างใน ไอ จี ตอนมาโอลิมปิกก็คน follow สามหมื่น ตอนนี้ก็แสนกับอีก หนึ่งหมื่น ใน YouTube ด้วยใน YouTube ก็ยอด Subscribe ขึ้นแบบหมื่นกว่า ตอนนี้อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ยครับ ก็ก็เพิ่มขึ้นในทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
แต่หลังจากเนี้ยถ้าเกิดคือด้วยความที่ยอดมันมากขึ้นเรื่อยๆ ยอด follow อะไรพวกนี้มันเยอะขึ้น
ครับ
แต่เรากลัวไหมว่าแบบเอ้ยคนจะมาสนใจแต่ตรงเนี้ยแต่แบบไม่ได้สนใจผลงานของเราในสนามอะไรแบบเนี้ยที่ที่เราแข่งขันว่าเราเป็นนักกีฬา
สำหรับเรื่องนี้เฟรมก็เฟรมคิดว่ามันมันห้ามกันไม่ได้ครับ ก็คือ ทุกอย่างมันก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่เขาแล้วแล้วแต่แล้วแต่เป็นตัวบุคคลไปอะไรเงี้ยก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรารู้ว่าเราแบบเต็มที่แค่ไหนกับการซ้อมกับการแข่ง แล้วก็เราก็อยากจะให้ทุกคนน่ะได้เห็นมุมมองอื่นๆของนักกีฬาบ้าง ก็แบ่งเวลาที่เราสามารถทำได้มาทำคอนเทนต์อะไรเงี้ย ส่วนเรื่องอื่นๆที่ เป็นความเห็นส่วนบุคคลก็มันก็เป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้เนาะก็ ก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องแล้วแต่ไป แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ในส่วนของเรา แล้วก็ ถ้าผลการแข่งขันนะมันออกมาดี ก็ทุกคนก็จะเห็นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แน่นอนว่ามันมีทั้งกระแสดีแล้วกระแสในแง่ลบ ในแง่ลบนี่เราเราเจอยังไงบ้าง
การรับมือของเฟรมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็คือเฟรมจะไม่ค่อยตอบในความคิดเห็นที่ คือมันคือเฟรมจะพูดเสมอว่าความมัน มันเป็นความคิดเห็นที่ความคิดเห็นในโซเชียลอ่ะมันมีทั้งดีแล้วก็เห็นต่าง เฟรมเฟรมเฟรมจะไม่พูดว่ามันเป็นความคิดเห็นที่ดีกับไม่ดีอะครับ คือคำว่าไม่ดีอ่ะมันมันก็ แล้วแต่อีกอะว่าใครจะมองว่าดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เฟรมคิดว่ามันมันเป็นความคิดเห็นที่โอเคที่แบบน่าชื่นใจแล้วก็เป็นความคิดเห็นที่เขาเห็นต่างมากกว่าแหละ ความคิดเห็นที่ที่ดีเราก็เก็บไว้แล้วก็เออขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเขาแบบมาให้กำลังใจเราเขาบอกว่าชอบคลิปเรามากเลยนะแบบได้เปิดโลกได้เห็นมุมมองต่างๆที่ เหมือนว่าเขาแบบได้มาโอลิมปิกกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนความคิดเห็นที่เป็นความคิดเห็นต่างที่ว่าแบบ เฟรมก็อ่านทุกทุกทุกความเห็นนะครับที่ว่าแบบว่าเออทำไมไม่แบบโฟกัสการแข่งแบบไปไปแข่งไม่ใช่หรอทำไมแบบไปทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างเงี้ยเฟรมก็อ่านแล้วเฟรมก็ กดไลค์ แต่ก็ไม่ได้ตอบก็คือกดไลค์เพื่อให้เขารู้ว่า
รับรู้แล้วนะ
โอเคครับผมรู้ผมรู้ละผมรับรู้ละ แต่เราก็จัดการที่ตัวเราเองครับคือมันมันง่ายที่สุดอะคือการจัดการที่ตัวเราเองว่าโอเคความเห็นเนี้ย เป็นประโยชน์กับเราแค่ไหน ถ้ามันเป็นประโยชน์กับเรามันตักเตือนเราโอเคเราเราเอามาปรับปรับปรุงตัวเองแต่ถ้ามันเป็นแบบ ใช้มาจากอารมณ์เขาล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ได้รู้จักเราจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่เฟรมเชื่อว่าคนที่รู้จักเฟรมจริงๆอ่ะ จะรู้ว่าการที่เฟรมทำคลิปทำคอนเทนต์ตอนมาแข่งอ่ะมันไม่ใช่สิ่งใหม่เลย เฟรมทำมาตลอดเฟรมทำมาเกือบสามปีแล้วอะไรเงี้ยเฟรมไปที่ไหนเฟรมก็ถ่ายคลิปตลอดอะไรเงี้ยแค่มันเพิ่งมาเป็นไวรัลตอนนี้เองอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่สิ่งใหม่ แล้วก็เฟรมทำมาตลอดจนเฟรมมาได้มาโอลิมปิก มันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งแล้วว่า มันมันไม่ได้เป็นส่งผลกระทบกับผลงานหรือว่าการฝึกซ้อมของเฟรมเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับก็คิดว่าคนที่ มีความเห็นต่างในช่วงนี้เขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักเรามากมากพออะไรเงี้ยก็ ก็อยากจะฝากว่า ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้ได้โดยการแบบ มาตามเฟรมแล้วก็ไปดู คอนเทนต์ของเฟรมก่อนหน้านี้เฟรมก็มีเป็นแบบเป็นซีรีส์ Road to Olympic ของตัวเฟรมเองเหมือนเป็นเหมือนแบบ documentary เป็นประวัติของของเฟรมเองด้วยก็ถ้าอยากรู้จักกันมากขึ้นก็ไปตามดูได้ใน YouTube ในแฟนเพจอะไรเงี้ยก็จะได้รู้ว่าความเป็นมาของเฟรมเป็นยังไงแล้วก็ อาจจะ เปลี่ยนความเห็น ของคุณก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ณณตอนนี้อ่ะได้ได้ได้เรื่องเรื่องณณตอนนี้ครับเฟรม ถ้าคนจะนิยามเฟรมเรียกเฟรมอะไรเงี้ย จะเรียกว่าเป็นนักกีฬาจักรยาน หรือว่าเป็น TikToker ยูทูบเบอร์หรือว่า influ อะไรอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าเฟรมธนาคารดีกว่าครับ เพราะว่าเฟรมก็เป็น ก็คือทุกๆอย่างที่เฟรมทำอ่ะมันก็คือตัวเฟรมเนาะก็ถ้าจะให้ใช้คำเรียกก็คือเรียกเฟรมว่าเฟรมเฟรมธนาคารดีกว่าเป็นนักกีฬาจักรยานนี่แหละครับ
เป็นเป็นอ่าอ่าจะจะเป็นนักกีฬานักกีฬาจักรยานที่เป็น TikToker ได้นิดหน่อย หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ได้นิดหน่อยเอ้ยเป็นยูทูบเบอร์ที่ปั่นจักรยานได้นิดหน่อย ก็ได้
คือเฟรมเฟรมอ่ะบอกตัวเองแล้วก็เชื่อเสมอว่าคนเราอ่ะสามารถเป็นได้มากกว่าหนึ่งอย่าง ก็คือเราสามารถเป็นได้มากเป็นได้ทุกอย่างอะครับที่เราอยากจะเป็น แล้วก็เราสามารถทำมันให้ดีได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะเรียกว่าเป็นนักกีฬาจักรยานที่เป็นมากกว่านักกีฬาก็ได้ครับ
อ่าจากนี้ครับเฟรมอ่าอาจจะจบหลังจากจบโอลิมปิกไปแล้วเฟรมอยากจะมีทำคอนเทนต์อะไรที่ผลิตออกมาให้ให้แฟนๆได้ดู หรือว่าจะให้แฟนๆติดตามเฟรมในด้านนักกีฬาในมุมของนักกีฬายังไงบ้าง
สิ่งสิ่งที่อยากทำก็คือต่อไปนี้นะครับสิ่งที่อยากทำต่อไปก็หลักๆก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ทำมาตลอดอยู่แล้วแหละแล้วก็จะรันต่อไปแต่อาจจะมีแบบเป็นเป็นความรู้เกี่ยวกับจักรยานมากขึ้นในมุมมองของเฟรมเองอะไรเงี้ยให้เหมือนเหมือนเปิดให้ทุกคนได้รู้จักว่าเออจักรยานน่ะมันเป็นยังไงการแข่งการซ้อมอะไรเป็นยังไงหนึ่งวันของนักกีฬาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตของนักกีฬาคืออยากให้มันเป็นแบบ inspiration ให้คนที่กำลังจะมาปั่นจักรยานหรือว่าเอ่อรุ่นน้องหรือว่าน้องๆทุกคนที่อยากจะเป็นนักกีฬาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับให้ได้รู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากอยากให้เฟรมฝากถึงแฟนๆนิดนึงให้ติดตามผลงานเฟรมหรือว่าส่งใจเชียร์นักกีฬาไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามแล้วก็มาส่งกำลังใจมาคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ยคือเฟรมเฟรมอ่านหมดแต่ก็อาจจะไม่ได้ตอบทุกคนแต่ว่าเฟรมเฟรมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับแล้วก็เอ่อเชื่อว่าทุกคนอ่ะก็เชียร์คือคนไทยอ่ะเขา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 เชียร์คนไทยด้วยกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับเฟรมก็รู้สึกซึ้งใจแล้วก็อยากจะขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะฝากให้เชียร์นักกีฬาไทยทุกๆคนเลยนะครับทุกๆคนเลยจริงๆคือนักกีฬาไทยทุกคนเนี่ยเฟรมเชื่อว่าทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในการที่ จะมาคว้าเหรียญกลับประเทศให้ได้ ก็ก็ฝากช่องทางการติดตามเฟรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็น frame underscore thnk นะครับ แล้วก็ TikTok ก็เหมือนกัน frame underscore thnk YouTube ก็จะเป็น Feel Frame Channel นะครับ แล้วก็ในแฟนเพจก็จะเป็นเฟรมธนาคารนะครับ ซึ่งในทุกแพลตฟอร์มเนี้ยมันก็จะมีคอนเทนต์ที่ลงหรือว่าเป็นเป็น story ต่างๆกันนะครับ ในมุมมองการใช้ชีวิตของเฟรมก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปติดตามในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ